ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้ ดาวศุกร์ในตำแหน่งอุดทำให้ความสัมพันธ์กับคู่ครองหรือหุ้นส่วนเข้มข้นและลึกซึ้ง แต่อาจมีความเข้าใจผิดจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน ดาวอาทิตย์ในเรือนมรณะเกี่ยวพันกับเรื่องการเงินร่วมกับผู้อื่นและการลงทุนที่มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดี ระวังปัญหาสุขภาพจากการทำงานหนัก ขอให้ใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้น เพื่อทำความเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของชีวิต รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นอกจากการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์แล้ว ดาวอื่นๆ สถิตอยู่ณราศีเดิมเหมือนเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนค่ะ ฉันขอไล่เรียงดังนี้นะคะ ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งสถิตณราศีเมษ ดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้า และดาวมฤตยูหมายเลขศูนย์ สถิตณราศีพฤษภ ดาวอังคารหมายเลขสามสถิตณราศีกรกฎ ดาวพระเกตุหมายเลขเก้าสถิตณราศีสิงห์ ดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดสถิตณราศีกุม และในราศีมีนก็จะมีดาวพุธหมายเลขสี่ ดาวศุกร์หมายเลขหก และพระราหูหมายเลขแปดสถิตอยู่นะคะ ชาวลัคนาราศีกันคะ ฉันขอเริ่มต้นที่ดาวเสาร์ซึ่งตอนนี้อยู่ในเรือนอริของท่านค่ะ ในช่วงนี้การงานของท่านก็จะมีความจริงจัง มีความเป็นระบบมากขึ้นค่ะ ท่านอาจจะมีภาระงานที่เพิ่มขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้รู้สึกเครียด รู้สึกกดดันบ้างนะคะ แต่ด้วยความที่พื้นฐานชาวลัคนาราศีกันเป็นคนที่มีระเบียบ มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความละเอียดละออ ท่านก็จะจัดการงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หรือชาวลัคนาราศีกันบางท่านก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหรือระบบการทำงานในองค์กรนะคะ ซึ่งตอนแรกๆท่านก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ถ้าหากว่าท่านยอมรับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับระบบใหม่ ท่านก็จะได้รับการยอมรับ ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานค่ะ ในด้านสุขภาพขอให้ระวังเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อหรือฟันนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักมากเกินไป นอกจากนี้นะคะก็ขอให้ท่านได้ผ่อนคลายความเครียดค่ะ อาจจะฟังเพลง นั่งสมาธิหรือว่าทำกิจกรรมที่ชื่นชอบเพื่อรักษาสุขภาพจิตให้แข็งแรงค่ะ มาต่อกันที่เรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีกันนะคะ ตอนนี้มีดาวสามดวงมาอยู่ด้วยกัน คือดาวพุธ ดาวศุกร์ และพระราหูค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจค่ะ ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งอุดก็ส่งผลให้ความสัมพันธ์ต่างๆมีความเข้มข้นมีความลึกซึ้งนะคะ เช่นท่านมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ หรือว่าท่านสัมผัสถึงความรักนะคะ ไม่ว่าจะทั้งกับคู่ครองคนรักหรือแม้แต่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ก็อาจจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งที่ลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันดาวพุธอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งประและได้ตำแหน่งนิจก็อาจจะทำให้การสื่อสารไม่ชัดเจน คือถึงแม้ว่าจะรักกันดูดดื่มนะคะ แต่ก็อาจจะเกิดการเข้าใจผิดหรือว่ามีการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนได้ง่ายนะคะ ก็ขอให้สื่อสารกันแบบตรงไปตรงมาชัดเจนค่ะ ส่วนพระราหูอืมก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันลึกลับที่ต้องขุดต้องน่าค้นหาอยู่นะคะ อาจจะมีความไม่ชัดเจนบางอย่างอยู่นะคะ ดังนั้นก็ขอให้ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันใช้ความรู้สึกควบคู่กับเหตุผลค่ะ จะสื่อสารจะพูดคุยอะไรขอให้ชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดค่ะ ในเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีกันตอนนี้มีดาวอาทิตย์สถิตอยู่และได้ตำแหน่งอุดค่ะ เรือนมรณะจะเกี่ยวข้องกับความลับการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปรวมทั้งทรัพย์สินที่มีความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ ดังนั้นตอนนี้ชาวลัคนาราศีกันจะมีพลังมีความมั่นใจในการจัดการกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตค่ะ เป็นช่วงที่เหมาะมากๆเลยสำหรับการปฏิรูปตัวเองนะคะ เช่นท่านอาจจะปล่อยวางสิ่งเก่าๆ ปล่อยวางนิสัยที่ไม่ดี แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าค่ะ ในด้านการเงินมีเกณฑ์ว่าท่านจะได้รับมรดก ได้รับผลประโยชน์จากผู้อื่น อาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่หรือทรัพย์สินที่มีค่าจากการลงทุนหรือความร่วมมือทางธุรกิจค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ระมัดระวังในการใช้อำนาจหรืออิทธิพลในทางที่ผิดนะคะ เพราะแน่นอนว่ามันก็ส่งผลเสียต่อชื่อเสียงและความสัมพันธ์กับผู้อื่น ขอให้ชาวลัคนาราศีกันใช้พลังและความมั่นใจในทางสร้างสรรค์เป็นประโยชน์ต่อทั้งตนเองและผู้อื่นค่ะ ในเรือนที่เก้าคือเรือนสุภะตอนนี้มีดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูสถิตอยู่นะคะ เรือนสุภะก็จะเกี่ยวข้องกับความโชคดี การเดินทางไกล การศึกษาระดับสูง ความเชื่อและปรัชญาชีวิตค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสที่ดีในการขยายประสบการณ์ค่ะ เช่น ท่านอาจจะได้รับโอกาสในการศึกษาต่อ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่าเดินทางไปยังสถานที่ไกลๆที่ไม่เคยไปมาก่อนนะคะ หรือชาวลัคนาราศีกันบางท่านก็จะสนใจในเรื่องศาสนาปรัชญาหรือว่าค้นหาความหมายของชีวิตมากขึ้นค่ะ เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการเรียนรู้และการเติบโตในระดับจิตวิญญาณ ทีนี้ในส่วนของดาวมฤตยูนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะสั่นคลอนเปลี่ยนแปลงความเชื่อหรือมุมมองที่ท่านมีต่อโลกมีต่อชีวิตนะคะ เช่นท่านอาจจะปล่อยวางความเชื่อเดิมที่ยึดถือมานาน แล้วก็ค้นพบความจริงใหม่ๆ ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนมุมมองชีวิตค่ะ หรือถ้าหากว่าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีความท้าทายที่ไม่คาดคิด แต่ก็จะนำไปสู่การเติบโตและการพัฒนาในระยะยาวค่ะ ในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกันตอนนี้มีดาวอังคารสถิตอยู่ได้ตำแหน่งนิจนะคะ อืม มันก็จะส่งผลให้ท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะเข้าร่วมกิจกรรม ไม่อยากจะพบปะคนใหม่ๆมากนักนะคะ คือความกระตือรือร้นในการออกนอกบ้านในการเข้าสังคมเนี่ยลดลงค่ะ หรือความสัมพันธ์กับเพื่อนๆก็อาจจะมีความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือถ้าหากว่าท่านตั้งเป้าหมายอะไรไว้เนี่ยก็อาจจะมีความล่าช้านะคะ หรือถ้าหากว่าต้องร่วมมือกับคนอื่นเนี่ยก็ต้องรอนะคะ ต้อง ต้องรอคิวคนอื่นเขานะคะ จะเอาตามคิวเราก็ไม่ได้ ก็ขอให้ปรับความคาดหวังให้สอดคล้องกับความเป็นจริงค่ะ เพื่อเป้าใหญ่ในระยะยาวค่ะ มาตบท้ายกันที่เรือนวินาศซึ่งตอนนี้มีดาวพระเกตุสถิตอยู่ค่ะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันน่าจะสนใจในเรื่องจิตวิญญาณ การทำสมาธิหรือการปฏิบัติธรรมมากขึ้นนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ คือจู่ๆท่านก็ได้พบว่าอ่ะมีความลับบางอย่างซุกซ่อนอยู่นะคะ แล้วมันก็ถูกเปิดเผยออกมาโดยไม่คาดคิด ทำให้ท่านต้องปรับตัวหรือรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่ได้เตรียมใจมาก่อนค่ะ และชาวลัคนาราศีกันนะคะ อันนี้อยากฝากเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็อาจจะมีคนที่ไม่หวังดีมา ขัดขวางงานของท่านโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในการเปิดเผยข้อมูลสำคัญ เปิดเผยความลับให้กับผู้อื่นค่ะ ฉันขอสรุปนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายนนี้ เรื่องการเงินมีโอกาสได้รับผลประโยชน์นะคะ เพียงแค่ว่าระวังการสื่อสารที่อาจจะสับสนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ขอให้เตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ชาวลัคนาราศีกันคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกและส่งผลต่อจังหวะชีวิตของเรา จะโคจรผ่านราศีต่างๆ สร้างอิทธิพลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา มาดูกันค่ะว่าในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง
วันที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก สำหรับชาวลัคนาราศีกันในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การประสานงานอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ รวมทั้งความสัมพันธ์กับพี่ๆน้องๆ กับเพื่อนร่วมงานก็ต้องใช้ความระมัดระวังค่ะ ควรชะลอการตัดสินใจในเรื่องสำคัญที่ต้องพึ่งพาผู้อื่นค่ะวันที่ สิบแปด กับ สิบเก้า เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีธนู ท่านจะสนใจในเรื่องบ้าน ในเรื่องครอบครัว อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการตัดสินใจเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยค่ะ วันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร เรื่องความรัก ความคิดสร้างสรรค์ และการลงทุนอาจจะมีความล่าช้านะคะ ท่านอาจจะต้องออกแรงมากขึ้นในการแสดงความสามารถ ความสัมพันธ์กับบุตรหลาน หรือผู้ใต้บังคับบัญชาต้องใช้ความอดทนค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีกุม ต้องระมัดระวังเรื่องการทำงานและสุขภาพนะคะ ท่านน่าจะมีภาระงานหนักหรือต้องรับผิดชอบอย่างมาก เหมาะสำหรับการจัดระเบียบการทำงาน การวางแผนระยะยาว และดูแลสุขภาพอย่างดีๆค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีมีน เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชาวลัคนาราศีกันในเรื่องของความสัมพันธ์และการเป็นหุ้นส่วนนะคะ ท่านจะมีความเสน่ห์ มีความสามารถในการเจรจา มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์แบบไม่คาดคิด เหมาะสำหรับการสร้างความร่วมมือหรือพันธมิตรใหม่ๆค่ะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษ การเงินการลงทุนมีโอกาสที่ดี แต่ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ท่านจะมีอำนาจในการจัดการทรัพย์สิน มีพลังในการจัดการปัญหา เหมาะสำหรับการวางแผนการเงินและการลงทุนระยะยาวค่ะ และมาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ เมษายนนะคะ ดาวจันทร์สถิตณราศีพฤษภ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับการเดินทางไกลและการศึกษาค่ะ ท่านจะมีโชคดีในการติดต่อต่างประเทศ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเรื่องการศึกษา เหมาะสำหรับการขยายประสบการณ์ ขยายวิสัยทัศน์ค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ
วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ
ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีกันย์ต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง จิตใจสงบสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตลอดช่วงเวลานี้ และตลอดไปค่ะ